วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องดันเจี้ยนปราบเซียนอีกสามร้อยกล่องเราเตรียมเงินมาแล้วทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า เอ็ม เงินพร้อมเงินพร้อมตัวอักษรพร้อมแต่ใจไม่พร้อมอ่าใจต้องพร้อมสิดีแล้วสามร้อยตัวเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเปิดไปทั้งหมดสามร้อยกล่องเท่ากับว่าเราเปิดที่ผ่านคลิปมาทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นกล่องที่ หนึ่งพันหนึ่ง ถึง หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองต้องเปิด สถิติของเรานะครับแปดร้อยกล่องผมไม่ได้มอไซค์แม้แต่คันเดียวเด้ วันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะเป็นกล่องที่แปดร้อยหนึ่งถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือเปล่า คือคือทุกวันนี้แบบไม่ได้หวังของดีแล้วอะเอาแบบลุ้นแค่มอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวคิดดูกูแค่นั้นก็พอสำหรับกล่องตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของเราจะเปิดกันแบบผมว่าไอ้สามร้อยกล่องมันต้องมาแล้วปะวะ คิดเป็นผมไหมคิดเหมือนผมไหมว่ามันต้องมาต้นทุนอยู่มาสี่หมื่นนะครับจาน ไป
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายเลยโคตรสะดวก ugphone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง ugphone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
เปิดไปเลยห้าสิบกล่องไอ้สัตว์ขนดำมาหนึ่ง ขนดำมาสอง ถือว่าได้หมื่น เหมือนมอเตอร์ไซค์คันเดียวแล้วถือว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์คันเดียวจริงๆอ่ะสามร้อยกล่องนะเว้ยเราได้แค่ขนทองแค่เส้นเดียวก็เกือบคืนทั้งหมดแล้วอะ เอาจริงห้าสิบที่สองครับผม ไป ขาเซกมาหนึ่ง มอเตอร์ไซค์มา คาเซกมาสองอ่าวันนี้ถือว่ามาดีวันนี้ถือว่ามาดีอ่ามอไซค์มาแล้ว เราจบแล้วนะครับเราจบเรียบร้อยแล้วนะครับเราสถิติมอไซค์ผมจะหยุดหยุดไปที่แปดร้อยกล่องเท่านั้นนะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหม เฮ้ยอันนี้ถือว่าดีอยู่ แต่ต้นทุนอยู่ประมาณสี่หมื่นอะตอนนี้ยังได้ประมาณสองหมื่นเองอะไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะมอไซค์มันเองประมาณสองหมื่นเองไป มอไซค์คันที่สามเอ้ยมอไซค์คันที่สอง คาเซ่คันที่สองเออวันนี้ถือว่ามาด้วยวันนี้ถือว่ามาด้วยมาด้วยมาด้วยเอาแล้วกูว่าตอนนี้ลางๆมาแล้วใบมาแล้วใบมาแล้วใบเริ่มมาแล้วใบมาเริ่มมาแล้ว ใช่วันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วใบเริ่มมาแล้วหมายอ๋อหมายถึงใบแอม <laughs> ใบค่าน้ำค่าไฟอะไรอะ ห้าสิบที่สี่ก็คือกล่องที่ร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยครับผมไป ไป ใบ โห เย้ย
When your heart is broken, you simply cannot trust what your mind
วันนี้วันนี้มีทรงวันนี้มีทรงวันนี้มีทรงไม่มีทรงได้ยังไงกูเซ็ตมาตั้งนานนะ ไม่ใช่ทรงผมจะบ้าหรือเปล่าคนละทรงกันคนละทรงกันไป มอไซค์คันที่สามมาคันที่สามมาไอ้นุ่มไอ้นุ่ม ขนดำก็ถือว่ายังดีอยู่ละมั้ง กล่องที่สองร้อยห้าสิบปะ เฮ้ย เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยน่าจะกล่องที่สามร้อยแล้วแหละ ใช่น่าจะกล่องที่สามร้อยแล้วชุดสุดท้ายแล้วน่าจะชุดสุดท้ายใช่ชุดสุดท้ายแล้วไป อุ้ยเฮ้ยใบมาแล้วดึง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  ตึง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 กูบอกแล้วอะไรมันจะไปสู้กับความพยายาม อะไรมันจะไปสู้ความพยายามของคนได้ผมถามจานประโยคเดียวบอกปรับเรทแล้วไงอะในเมื่อกูจะเปิดอะ จานลามาเด็กดอกว่าบอกว่าดวงดีจัดเอาไงดีวะเพื่อนๆเคลียร์กับจานลามาดิจานเขาบอกว่าผมดวงดี จาน ผมเปิดไปเยอะมากจริงๆนะเว้ย ผมเปิดไปเยอะมากจริงๆนะมา ใบแต่จริงๆใบมันเอาใบอะไรก็เอ้ยเชี่ยมันมีใบแอม เชี่ยมันมีใบแอมลืมไปจะบอกว่าใบแม็กกับใบเลด แต่เสียใจเราได้ใบแอมนะครับเจ็ดแปดแสนนะครับเราไม่เอานะใบเลดใบแม็ก มาแล้วพูดใหญ่ห้าสี่สามสองหนึ่งใบ magic skill แอมครับเพื่อนๆ ทุกคนเตรียมยืนตบมือเลย critical rate ได้ก็บุญแล้วไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร